ฟงกัวเจ้าพ่อผู้ยิ่งใหญ่หนึ่งในบรรดาแก๊งทั้งหลายฉายาเซียนพนันอันดับหนึ่งฮะตอนนี้ก็เห็นความสำคัญของเราดังนั้นจึงเป็นโอกาสที่เราจะร่ำรวยโกยเงินจากมือของเขาเราจะมีเงินมีทองเป็นถัง
แต่ว่าผมไม่ต้องการเป็นเครื่องมือของเขานะลุง
เฮ้ยฉันรู้นะ เราตกลงกับเขาได้นะถ้าเขาไม่ยอมช่วยเราเราก็ต้องตายแน่
แต่ว่าตอนนี้พลังของผมไม่มีแล้วนะเขารู้แล้วก็ต้องฆ่าเราแน่
ใช่ เราต้องพึ่งเขาไง
หืม
นี่ ถึงจะไม่เล่นให้เขาแต่เราก็โชว์ให้เด็กดูได้นะแค่โชว์ให้ดูเขาก็พอใจแล้ว ดูนี่ เดี๋ยวให้ดูเห็นไหมเป็นไง เอ็ดใบที่หนึ่ง เอ็ดใบที่สอง เอ็ดใบที่สามเอ็ดใบที่สี่
มีแค่3 ใบเท่านั้นน่ะ
ฮะ เฮ้ยนี่คือการจัดไพ่ให้เข้าที่เมื่อจัดไพ่แล้วจะได้ไพ่อยู่ในมือตามต้องการจะได้ทุกอย่างตามเรียกร้อง รับไป
อ๋อครับ เอ๊ะเป็นไงสมบูรณ์แบบเลยใช่ไหม
ตัวนี้ด้วยรับไป นี่ก็คือ
โอเวอร์โค้ทเคยเห็นในเมืองจีนน่ะ
ถูกต้องแล้ว ทุกอย่างที่อยู่ใน
ฉลองครบรอบ 8 ปี เมกาเบ็ด 8888 พบกับกิจกรรมและสิทธิพิเศษมากมาย คืนค่าคอมมิชชั่น 1.5% คืนยอดเสียสูงสุด 20%พร้อมต้อนรับสมาชิกใหม่ฝากครั้งแรกรับเพิ่ม 100%มั่นคงปลอดภัยเชื่อถือได้ด้วยประสบการณ์มากกว่า 8 ปี อย่ารอช้า แอดเมกาเบ็ด 8888 แล้วลุย
คาสิโนต้องแต่งสไตล์นี้นี่เรียกว่าชุดเซียนเหนือเซียนเข้าใจไหมเอาละนับต่อนี้ไปแกก็คือเซียนพนันคนใหม่ในวงการ
มีสไตล์ของตัวเอง เซียนพนัน ฉายาผมเนี่ยหมายถึงอะไรเนี่ย
โอ้ยควายก็ยังเป็นควายอยู่นะไอ้โง่เฮ้ยนี่ นี่เลิกเล่นโง่ๆสักทีเถอะนะนี่ใส่แว่นตาอันนี้ซะปิดบังดวงตาไม่ให้ใครเห็นตาของเรา แล้วก็เอาครีมใส่ผมนี่ใส่ให้มันดูเรียบร้อย
ไม่ได้นะ
ทำไมจะไม่ได้ทำไมจะไม่ได้เกลียดทำไมเล่าไอ้ทำไมเล่าทำไมเอา
ผมเกลียดครีมมากเลย อย่านะ อย่าบีบคั้นผมนะ ผมไม่ใส่นะไม่อย่านะลุงต้า ช็อตเลยอ่ะ
ไอเด็กเปรตอยู่ไหนวะเฮ้ยมาใส่ครีมหน่อย
นี่ไม่ใส่ครีมนะดูดีกว่าใส่ครีมเยอะเลยนะ
ล้อเล่นนะมา
จริงๆอ่ะ
ฮะจริงเหรอทำไมเริ่มไปทั้งตัว
นี่ลุงต้าผมอยากบอกลุงหน่อยนะตอนนี้ผมดูอะไรก็ไม่ได้แล้วเล่นไปก็ป่วยการน่ะ
ดังนั้นต้องใส่ครีมให้มากจะได้ดูดีขึ้น
ไม่เอานะมันเหม็น
เหม็นอะไรเล่าลุงเอามาทาหน้ายังไม่เหม็นเลยมาดมดู
ดมด้วยกันนะ
อ่ะ
เฮ้ยเหม็น
ดูและจำตัวอย่างดีๆเข้าไว้วิชาบางอย่างลุงสอนไม่ได้แอบจำเอาในวิดีโอเนี่ย
โอ้โห โคตรเซียน โคตรเซียนเท่จริงๆเลยอ่ะเคยขวัญใจของผมเลยนะ ยังไงก็เอาแบบเขาไม่ได้
ก็พยายามเรียนรู้ไว้สิ
โอ้โห ทำไมก็เดินช้าจังเลยอ่ะ ถามไม่ได้เหรอเฮ้ยนี่ ผมปลอมเหรอ
อะไรของมึงอะไรเหม็นมากนักใช่ไหมสระผมแล้วนะเว้ย อะไรวะ
อืม
อะไรของมัน
อืม อืมนี่ของใครหน้าเนี่ย
เมื่อไหร่ฉันจะได้พบเขาล่ะ
7 โมงครับ
ฮัลโหล อ๋อ ท่านฟงเข้ามาแล้วครับ
เชิญครับ เดี๋ยว
นายมีเอกลักษณ์ของตัวเองนายเดินช้ามากเลย
<laughs> คุณคือท่านฟงใช่ไหมครับ
ใช่แล้ว
ท่านเชิญผมมาเนี่ยมีอะไรรับใช้เหรอครับ
ฉันชอบเล่นการพนันกับดาราหน้าใหม่
เล่นผมไม่สันทัดหรอก แต่ถ้าจะให้โชว์เล็กน้อยก็พอโชว์ให้ดูได้นะครับ
แสดงโชว์เหรอ
อือหือ อืมอืมอืม
มันเป็นการโชว์ที่ดีฉันไม่เคยเห็นมาก่อน
ผิดแล้วนี่เป็นคำเสแสร้งที่ไม่อาจรับได้ เฮ้ยอืมอืมโอ้ ยุ่งยากจริงเลยนะไม่เคยทำมาก่อนนะ คุณเห็นเอดพวกนี้ไหม อืมอืมอืม อืม ตุบตับ อย่าใจได้นะ เฮ้ยจะอ่ะมาเฮ้ยจะ
อืม
การโชว์นี้เรียกว่า ทุกอย่างสลายไป คุณไม่เป็นไรนะ ผมไม่ตั้งใจทำร้ายคุณหรอก
นี่ เฮ้อ
อ๋อ มีโชว์เหมือนกันเหรอแต่อย่าชาร์จนะ